เฮ็ดไว้เนาะ อยู่ตรงนี้เขาปลูกไว้ทุกปีจ้ะ ทุกปี แล้วไอ้หน้าสตรอเบอรี่เขาก็ปลูกสตรอเบอรี่อยู่ฝั่งทางนู้นเนาะ ฝั่งทางนู้น หน้าฮาโลวีนเขาก็ปลูกไอ้บักอึไว้ขายจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน มื้อนี้พามาย่างเบิ่งไอ้บักอึสายพันธุ์ต่างๆ นะจ้ะ มีหลายเลย คลิปก่อนพามาแล้วเนาะ คลิปก่อนพามาซื้อจ้ะ <laughs> คลิปนี้พามาย่างเลาะ พาฝรั่งน้อยมาย่างเบิ่ง ตอนนี้แดด แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด สายพันธุ์ต่างๆ จ้ะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งทางนู้นเนาะ จ้ะ นี่สีเขียว แบบนี้ อันนี้รูปทรงแปลกๆ มาย่างเบิ่งกันนั่น บักอึนำกันจ้ะทุกคน ใกล้เทศกาลอันฮาโลวีนแล้วเนาะ สิ้นเดือน พ่อกับลูกที่นู่น อันตรงนั้นเขาเอาไว้ให้คนย่างเลือกเก็บเอานะจ๊ะ คือก้อยบอกในคลิปก่อนเนาะ อันซุมตั้งอยู่นี่เขาเก็บมาไว้แล้วให้คนเลือก สำหรับคนที่เขาบ่อยากไปย่างเลือกเองเนาะ เฮาก็มาเลือกเอาอยู่ตรงกองๆ นี่ได้เลย หน่วยนี่คือสวยแท้นี่ แต่ว่าสีออกเขียวๆ เนาะ แต่ว่าหน่วยงามจ้ะ หน่วยใหญ่ๆ เขามีหม่องให้ล้างนำจ้ะ เอาน้ำมาไว้ให้คนล้างไอ้เนาะ เพราะว่ามันเปื้อนดินเปื้อนนั่นจะเอาขึ้นรถเนาะ ย่างมาเบิ่งอีกจ้ะ พันธุ์หนึ่ง ไอ้พันธุ์ไอ้ตรงนั้นน่ะคล้ายๆ คือบักอึบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าก้อยอ่านเบิ่งเขาเขียนไว้ว่ากินได้อยู่จ้ะ กินได้ แต่ว่าหั้งเนื้อเป็นเนื้อแบบแห้งๆ เนาะจ้ะ นี่หน่วยสีส้ม อันนี้ออกสีขาวๆ หลาย เลือกเอาจ้ะ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ไอ้ซุมนั่นหน่วยเหลืองๆ น่ะเลือกเอาหน่วยละ 30 โครน สองหน่วย 50 เนาะ อันนี้ไอ้หน่วยละ อันนี้ก็ราคาเดียวกันจ้ะ หน่วยสีนี่จ้ะ ราคามันเนาะ ลูกละ 30 สองลูก 50 จ้ะ นี่ก็อีกพันธุ์หนึ่ง หน่วยนี่ หน้าตาแปลก ส่วนตรงนั้นน่ะคือกับไอ้ที่อยู่ไร่เนาะ พ่อกับลูก อันนี้เขามีน้ำไว้ล้าง คือบอกจ้ะ ขับรถไถละจ้ะ นี่ก็ไล่อีกหลายแม่แว่นนี่ก็ จ้ะ ทุกคน ได้สิพามาย่างเบิ่งไอ้นี่เนาะ เฮ็ดเป็นซุ้มไว้นี่เด้ มีคนบ่ บ่มี อันนี้เป็นข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดไว้ประดับเนาะ พันธุ์ต่างๆ เนี่ย อันนี้ตัวน้อยๆ สวย ตรงนี้ก็มีจ้ะ ตรงนี้เป็นไอ้ลูกเล็ก ลูกเล็กไอ้หน้าตาแปลกๆ เนาะ มีหลายอย่างเลย อันนี้ลูกละ 10 โครนจ้ะ ถ้าซื้อเจ็ดลูกนี่เขาคิดให้ 50 เนาะ แต่ว่าจ่ายเอง จ่ายเงินเอง ซื้อแล้วก็จ่าย MobilePay เอง บ่มีคน บ่มีเคาน์เตอร์จ้ะ เลือกเอง ซื้อเอง จ่ายเอง หน่วยหนึ่ง อันนี้ก็หน่วยน้อย อันนี้ก็ลูกละ 10 โครน ลูกละ 10 โครน เจ็ดลูก 50 ถูกๆ จ้ะ นี่ก็ลูกเล็ก อันนี้ลูกละ 10 โครนจ้ะ ลูกละ 10 โครน อันนี้คือกันจ้ะ พ่อกับลูกยังบ่ทันไปไสอยู่ รถไถคือเก่า เฮ็ดไว้เนาะ อยู่ตรงนี้เขาปลูกไว้ทุกปีจ้ะ ทุกปี แล้วไอ้หน้าสตรอเบอรี่เขาก็ปลูกสตรอเบอรี่อยู่ฝั่งทางนู้นเนาะ ฝั่งทางนู้น หน้าฮาโลวีนเขาก็ปลูกไอ้บักอึไว้ขายจ้ะ อันนี้ก็มีจ้ะ Så det kan spise. Den kan man se det opskrift. Det har også opskrift jo.
Hvad? Kan vi lave boller ud af
อันนี้กินได้จ้ะ เขามีสูตรไว้พร้อม สูตรเฮ็ดแนวกินเนาะ
Mor, kan vi lave græskarboller?
Tror det kan jeg godt.
Det står der altså her.
ฝั่งทางนั้นมีขายช็อกโกแลต ช็อกโกแลตฮ้อน กาแฟ มีขนมเนาะ ฝรั่งน้อยอยากกินขนม จะพาย่างไปเบิ่งจ้ะ อันนี้ก็ถ่ายรวมๆ นะ งามดีจ้ะ เขาแบ่งเป็นสีเป็นสีไว้ดีๆ Kom nu så. จ้ะ ในบ้านที่พาเขาไปเบิ่งเมื่อกี้เนาะ จ้ะ ทุกคน เขามีดอกไม้ให้พร้อมเนาะ ดอกไม้อันนี้ก็ตัดเองจ้า ตัดเอง
Mor, hvad er det store det? Mor.
จ้ะ มีดอกไม้ยาวไปสุดนู่นเนาะ ตัดเอง เขาให้ตัดเอง เลือกตัดได้ตามมักเลยจ้ะ แล้วก็จ่ายตังค์เอง เหมือนเดิม บริการตัวเอง นี่พ่อลูกเขากินนี่กัน
Smager godt, den der, eller hvad? Ja. Det var, hvad man skulle have haft en til.
Smag lige.
จ้ะ ดอกไม้สวยๆ คนย่างเลือกซื้อดอกไม้ เลือกซื้อในฟักทองเมื่อย แล้วก็มีร้านให้ ร้านช็อปน้อยๆ ให้กินกาแฟ กินในช็อกโกแลต กินเค้กนะจ๊ะ เจ้าของร้านนี่ความคิดดีคัก มีแต่ได้กับได้เลยจ้ะ อยากตัดดอกไม้ไหม Vent lidt, vent lidt, ikke klip. Mor skal lige fortælle dig, hvad for noget du skal klippe. ตัดดอกไม้ Skal lige kigge. Hvad med den der? Prøv at klippe det her. Helt ned. Helt ned, ja. Godt der. Lad lidt ned.
Der.
Ja, klip. Sådan. ได้สองดอกแล้ว
Bare en blomst.
อันนี้คลิปเอง ดอกละ 5 โครนจ้ะ Ja.
Ja, det er humlebier. Humlebier elsker blomster. Men
งามงาม
Røre,
จ้ะทุกคน เลือกดอกไม้ตัดเลยแล้ว นี่ 30 คน หกดอก <laughs> หกก้าน ก้านละไอ้ห้าเนาะ ฝรั่งน้อยเขาเลือกให้ จ้า ทุกคน ก้อยก็จะพากันกลับบ้านแล้ว ก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้า พ้อกันคลิปใหม่ มา รอเบิ่งกันจ้า ว่าจะพาไปเที่ยวหรือพาไปเมืองหยังเนาะ คลิปหน้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย